ถิ่นตั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กันแหมเตื้อนึงนะครับ วันนี้รายการของเฮาจะปามาพอการดำเนินโครงการตลาดนัดขยะกวกาดนัดขยะนะครับ ของบ้านแพร่ขวางหมู่ที่ 3ตำบลน้ำแป้อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับ โครงการนี้เพิ่นเกิดขึ้นได้อย่างใด และมันดีอย่างใดเพิ่นสามารถขยายผลต่อยอดทำอะไรอย่างไปแหมได้พ่อง วันนี้เราจะมาติดตามในรายการนะครับ พร้อมๆทั้งมันจะมีโครงการมอบเป็นลักษณะของเครื่องบดย่อย เป็นขยะมูลฝอยก็ว่าจะเป็นพืชสดอย่างต่างๆเนี่ยนะครับ จากทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพิ่นจะมามอบเพื่อที่นี่ตัวติดตามในรายการวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรามานั่งตั้งในศาลาอเนกประสงค์ที่นี่แล้วนะครับ จะอู้จ่ายกันตั้งนอกมันก็ฮ้อนฮ้อนมานั่งตั้งในนี่เย็นใจแหมน้อย จะได้อู้จ่ายกันเมินน้อยนะครับ วันนี้สามท่านด้วยกันครับ ที่จะมาอู้มาจ๋ามาให้ข้อมูลกับเราเกี่ยวกับโครงการดีๆที่บ้านแพร่ขวางเปิ้นได้ดำเนินขึ้นนะครับ แนะนำกันก่อนครับ ท่านแรกนะครับ ท่านสุรพลสัตยารักษ์ในอำเภอหางดงครับ และท่านหนึ่งนะครับ ท่านที่สองครับเปิ้นเป็นป้อนหลวงบ้านแพร่ขวางนะครับ หลายๆ คนหลาย ๆ ท่านอาจจะรู้จักเป็นศิลปินเพลงกำเมืองป้อนหลวงรินนะครับ แต่วันนี้เปิ้นมาในบทบาทของป้อนหลวงบ้านนะครับป้อนหลวงสิบเอกไพรินก่าไวยนะครับ และท่านหนึ่งนะครับ มีส่วนร่วมส่วนช่วยสนับสนุนแนะนำข้อมูลทางวิชาการทางด้านการสาธารณสุขจัดดี แนะนำให้รู้จักกับทางด้านคุณภูริวัฒน์อินตุ้มนะครับเป็นนักวิชาการสาธารณสุขที่สถานีอนามัยตำบลน้ำแพร่ที่นี่สวัสดีทั้งสามท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ และนอกจากนี้ก็ต้องขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกู้คนเลยนะครับมันเป็นนานคณะกรรมการในโครงการตลาดนัดขยะหลายฝ่ายด้วยกันเนาะเดี๋ยวจะได้อู้ได้จ๋ากันนะครับ วันนี้เปิ้นมาให้กำลังใจมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมตัวนะครับ อู้จ๋าสอบถามกันเลยครับ กับโครงการดีๆ เกี่ยวกับการอนุรักษ์รักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ กว่าจะมาเป็นตลาดนัดขยะที่บ้านแพร่ขวางที่นี่ก็มีจุดเริ่มต้นตั้งแต่อำเภอเลยครับท่านนายอำเภอมีดำริมีแนวความคิดอย่างใดพ่องที่มอบหมายให้กับพี่น้องประชาชนแต่ละพื้นที่ของอำเภอหางดงเนี่ยขอท่านนายอำเภอได้ช่วยเล่าสักหน่อยนะครับ
ครับ สาเหตุแรกๆเลยก็คือ ปัญหาของสิ่งแวดล้อม
ครับ
ที่กำลังตระหนักกันเลยคือปัญหาโลกร้อน ปัญหาของความแปรเปลี่ยนทางธรรมชาติทั้งหลายแหล่ที่เราเองนั้น มนุษย์โลกทั้งหลายเนี่ยควรจะต้องมาหันมาดูหันมาป้องกันหันมารักษาสิ่งแวดล้อมไว้คืออย่างเดิมได้คือดีที่สุดที่จะเอื้อกับสิ่งมีชีวิตมากที่สุด
ครับ
และนอกจากนั้นอีกอันหนึ่งก็คือปัญหาหมอกควันในจังหวัดเชียงใหม่ที่ เป็นปัญหามาโดยตลอด งานนี้เรารวบรวมเอาปัญหาทั้งหมดมาไว้ในแนวทางที่ตกลงร่วมกันออกมาเป็นแผนงานโครงการที่ให้ชื่อว่าโครงการป่าดินน้ำอากาศสดใส
ครับ
ถวายท้ายราชาราชินี
อืม
โดยซักซ้อมและก็นัดหมายกันร่วมกันถวายพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2551ในพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาและนับแต่นั้นมาเขาก็เริ่มดำเนินโครงการมาโดยตลอด
ครับ
ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ
ป่าดินน้ำอากาศ สดใสถวายพระเจ้าอยู่หัว
ครับอันนี้เป็นของอำเภอหางดงของเรานะครับ
ครับ ครับผมฝากไปถึงท้องถิ่นทุกแห่งทุกหมู่บ้านทุกสถาบันการศึกษาอย่างต่าง
ครับ
ขอความร่วมมือ
ครับที่นี่เปิ้ลก็ดำเนินการหลายอย่างนะครับท่านนายอำเภอครับใครคือ ป้อหลวงรินนะครับได้ช่วยเล่าครับหลังจากที่มีนโยบายจากทางอำเภอเปิ้ลมาอย่างอีมีแนวทางมาอย่างอีแล้วหมู่บ้านของเราได้นำไปขยายผลนำไปดำเนินงานเป็นอย่างไรพ่องครับป้อหลวงครับ
คืออย่างนี้ครับทุกเดือน ท่านอำเภอจะประชุมเป็นประจำ
ครับ
ว่าหมู่บ้านใดสนใจบ้านเปิ้ลบอกไม่ได้บังคับนะครับ เขาก็จดแล้วก็มาคิดแนวร่วมกับว่าบ้านเฮาเนี่ยการประชาคมเนี่ยชาวบ้านคิดถึงเรื่องปัญหาขยะ
ครับ
ผมจะบอกชาวบ้านเสมอว่า เมื่อก่อนมันมีอบตเฮายังร้องเหมืองได้ เมื่อก่อนมันมีอบตเฮายังเที่ยวบ้านได้แต่นี่ผมบอกว่าราชการไม่ใช่ว่าอบตบดีนะแต่เฮาฮู้ชาวบ้านฮู้ว่า
ครับ
จะไปเปิ้งหลงล้ำเหลือ คืออบตเพื่อเอาเงินส่วนที่จัดเก็บหมู่เนี่ยไปพัฒนาด้านอื่น เพราะว่าขยะเนี่ยเฮาเป็นคนคิด
ครับ
เฮากับบรรจุแผนเข้าในประชาคมหมู่บ้านเพราะการพัฒนาเดียวเนี่ยมันต้องมีแผน ประชาคมกันแต่ละปี ทีเนี้ยได้รับนโยบายท่านอำเภอพอดีครับได้แหงขับเคลื่อนจากท่านอำเภอ แล้วก็ ประกอบกับทาง ท่านอำเภออาจจะไปอู้ในฝ่าย พัฒนาคือทางอบต
ครับ
แล้วก็เพิ่นก็มีแผนของเพิ่นพอดี ก็เขาก็เริ่มน้อยๆแล้วทีนี้เพิ่นก็เอาเม็ดเงินประมาณ 10,000 บาทตอนนำมาใส่ให้เรา
ครับ
นะครับแต่ว่าการพัฒนาของเราในเพิ่นทางในท่านอำเภอเพิ่นอาจจะอู้ในด้านธนาคารขยะ แต่เรามาดูด้านภูมิประเทศแล้วผมก็มา apply หรือคิดขึ้นมาคนเดียวว่า มันเหมาะกับบ้านเราสถานที่เก็บขยะเนี่ยถ้าเป็นตลาดนัดขยะเนี่ยจะต้องเสียตี้เก็บขยะ
ครับ
ทุกคนจะผลักภาระเอามาไว้หน้าบ้านการจะต้องมีทางเก็บโอ้ลงทุนสูงเงิน10,000 บาทที่ได้จากอบต.มาได้แน่นอน ผมก็เลยกลับมาคิดกับหมู่บ้านนะครับสอบถามไปหลายที่เขาเอาเป็นตลาดนัดขยะบ่
ครับ
เขาซื้อขายกันกำหนดวันมาเลยทุกวันที่5เขามาซื้อหมายความว่าเขาซื้อวันเดียวสตางค์มีเท่าใดถ้าบอกปอเขาแปะได้ เอาไปขายแล้วเอามา คืนให้ชาวบ้านได้เพราะฉะนั้น มีเงินมี9 กิโลก็ซื้อได้ละ
ครับ
แปะชาวบ้านไปก็ได้แล้วไปขายเย็นนำมาฮื้อก็ได้ ผมบอกว่านี่น่าจะเหมาะกับบ้านเขาว่า
ครับ
ไม่ต้องเอาเงินนำหน้า แล้วผมก็มาคิด กลุ่มแกนนำอย่างที่แข็งแรงที่สุด ผมก็มามองว่ากลุ่มอสม12ท่านของผมนะ
ครับ
คนซื้อกับผมเนี่ย12ท่านนะแข็งแกร่งที่สุด
อันที่ใส่ชุดเขียวนี่
ในชุดเขียวนะครับ
โอ้
อสม
ครับ
บางท่านก็เป็นข้าราชการหมู่บ้าน
ครับ
เอาอีเนอร์ เฮาจะทำกันกับนัดประชุม เจ้าก็มาคิดกันว่าวิธีเฮาอย่างใหญ่เนาะเพราะว่าผมอาจจะ
ครับ
ระดมมวลชนได้อู้ชาวบ้านให้ร่วมโครงการได้แต่ว่า เราจะต้องการนักวิชาการ
อืม
ก็ปรึกษากันเนี่ยกู้ค่ำกู้คืนประชุมกันบ่อยมากช่วงเริ่มต้น
ครับ ครับ
ก็เลย ไปได้เจอคุณหมอ ผมก็ฮ้องหมอตุยแล้วกันนะครับเพราะว่าชาวบ้านหูจักในฐานะหมอตุย
ครับ ชื่อเล่นเปิ้ลนี่เนาะ
ชื่อเล่น
ครับ
ผมจะฮ้องหมอตุยตลอด สนิทกันจนกระทั่งแบบหูจักชื่อแต่เลยนะหมอตุยหมอตุยถ้ามันก็ต้องมาพอ
ครับครับ
นะครับอันนี้ก็มาให้ความรู้หมู่เฮาคู่คืนอู้กับพี่น้องชาวบ้านแล้วว่าเดี๋ยวนี้เขาจะมีโครงการตลาดนัดขยะ แล้วก็ขอเรื่องการลดการเผา เนาะอันนี้คือประเด็นแรกที่พวกเราขอประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆแล้วกลับมาประชุมกันต่อเนาะ
ครับ
บางคนก็ท้อเหมือนกันโดนว่าเหมือนกันเอาพ่อหลวงเปิ้นเผาดินกีกูวันเรายังไปว่าเนาะ แล้วถ้าคนที่มาถามพ่อหลวงไม่ไหนบ้านลดการเผามันใช่บ่เผาขยะมันใช่เผา
ลดการเผา
ลดการเผาสุดท้ายมันก็หายไปเองลดกำน้อยกำน้อยเหมือนคนเลิกเหล้าเนาะ
ครับครับ
สุดท้ายมาคิดเข้าคิดเข้าเหลือบ้านสองบ้านผมไป อธิบายที่ไหนเพื่อนชอบจะถามว่าพ่อหลวงปาคนเข้ามาได้อย่างไร ก็ต้องเริ่มที่กรรมการแข่งก่อนนั่นแหละ
ครับ
เนี่ยพี่ป้านาอามันเนี่ยเพราะมันทำคนเดียวมาได้
ครับ
อันนี้เป็นยุทธวิธี
ครับ
ไอ้ดำรงแผนกจัดซื้อ
ไอ้ที่หน้าตาดีๆนี่นะ
ไอ้ดำรงเรื่องต่างๆดีอันนี้จะแผนกจัดซื้อเพื่อนจะหูเรื่องราคาว่าวันนี้ขึ้นลงเท่าใดหน้าที่ของเพื่อนก็คือไปเอากระสอบมา
อืมครับครับครับ
จากร้านค้า ของเก่า
ครับ
เพื่อนจะเขามาสู้มันละ บวกกำให้บวกกำให้ แล้วก็ มันจะมีหน่วยคัดแยกอันนี้หน่วยอันนี้ หน่วยคัดแยก
ครับ
คัดแยกขยะว่าเป็นอย่างอันนี้ไอ้แก้ว
อ่าครับ
แล้วก็มีหน่วยมีดบินเนอะตรวจทุกวันศุกร์
มีดบินอย่างไร
มาเขาว่านี่คือเพื่อจะตรวจว่าขยะเหี้ยที่ไหนไปรายงานพ่อหลวงละเสร็จแล้วอบตผมนี่ถ้ามีอย่างคือไปในสภา แล้วก็ไฟขายอบตสองคนแล้วก็ผู้ช่วย สมรัตขับรถ
ครับ
ไปขับรถไปขายรถมีรถเก่าอยู่กันหนึ่ง เอาไปขาย แล้วก็ มีแผนกแหมอันนึงก็คือทำกับข้าว
ครับ
เนาะไอ้แก้ว
อืม
ธนันชัย
ทำกับข้าวในเกี่ยวอย่างไรกับปัญหา
อ๋อก็กินกับข้าวกันเมื่อเที่ยงอ่ะกินด้วยกัน
อ๋อครับครับครับ
วันรับซื้อวันตลาดนัด
ครับ
อ๋อ
แล้วก็มีเหมือนกันลองของเอ้า
ครับ
เขานโยบายเขาบ่ได้กับให้นัก แต่กินเต็มที่
อืม
ไม่ใช่ว่ากินเหล้านะกินข้าว
ครับกินข้าว
ถ้าอยากกินอย่างอิ่มกินเลย เตื้อมันใหม่มาก็จะมีลองของ หมูกำการขยะอย่ามากินข้าวนะอ้าวถ้าใครอยากกินดีก็มาช่วยกันนี่
อืม
ก็บ่มี เขาจะให้ข้อมูลเรื่องการแยกขยะก่อนว่าขยะมีกี่ประเภท
ครับ
อันมีพิษ เอาเยอะจะใด ขยะที่เป็นพลาสติกจะใดเพราะเขาสอนเพื่อคัดแยกเสร็จแล้ว ราคาจะดี
ครับ
กรรมการจะง่าย ในการที่จะเอาไปขาย
เอาไปขายได้
ใช้เวลาน้อย
แยกอยู่แล้วนะครับ
เอาตั้งแต่8 โมงถึงบ่าย 2ปอ
ครับ
หลังจากนั้นเราไปซื้อละว่ากันวันที่5เดือนต่อไป
ครับ
และขออนุญาตพอนี้หน่อยเพราะว่าผมเรียงตามลำดับมา
ครับ
เพราะว่ามันจะบักครบ ขยะหมดออกจากหมู่บ้านนะครับคนหนึ่งเงินตราเข้ามาในหมู่บ้าน
อ๋อจากการขายขยะ
ครับลดการเผาขยะลดหมอกควันแน่นอนตามโครงการท่านอำเภอ
ครับ
แล้วก็มีปุ๋ยใจโดยไม่ต้องซื้อ
ปุ๋ยอินทรีย์ที่เราหมักไว้
ครับแม่นละครับ
ครับ
แล้วประชาชนมีสุขภาพดีขึ้น ลดพาหะนำเชื้อโรคต่างๆเข้าสู่ชุมชน
พอหน้าพอตาของหูน้องก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแสดงว่าสุขภาพดีนะครับ
ครับ <laughs> ประชาชนมีความสามัคคี
ครับ
นะเพราะได้ทำกิจกรรมร่วมกันบ่อย
ครับ
ผมบอกว่าการประชุมเนี่ยมันจำเป็นต้องเป็นโต๊ะกลมๆ
ครับ
บ้านผมใจเดินไปเขาจะแปลงนี่บออย่างวันเนี้ย น้ำมันแห้งเนาะเขาจะเจาะน้ำบาดาลกับเราบรรทุกเอาเลยตู่มีเงินจากโครงการขยะก็ซัดเลยที่มันเหลือเนี่ย
ครับ
แล้วก็ปรากฏไปขอเปิ้นบอกว่าผมจะให้ฟรีครับในวงเงิน10,000 บาทคนเจาะผมก็เกรงใจเปิ้นบอกว่าบ่เป็นหยังผมขอช่วยค้ำน้ำมันก่อนแล้วกัน
ครับ
ผมก็จะได้น้ำบาดาลในวันพรุ่งนี้ละอันนี้คือการประชุมกันอย่างเงี้ย
ท่านผู้ชมครับวันนี้พิธีกรสบายขนาดเลยนะครับ <laughs> พ่อหลวงเล่าเบ็ดเสร็จเลยนะครับเอาตอนนี้คุณหมอตื่นแล้วนะครับ <laughs> ขอคุณหมอได้ช่วยเล่าสักหน่อยแหละครับว่าคุณหมอเองนำความรู้ทางด้านการสาธารณสุขอย่างมาแนะนำตังพ่อหลวงตังหมู่บ้านของเราพ่องครับ
ผมก็ได้นำกระบวนการนะครับจัดทำแผนที่ยุทธศาสตร์นะครับเข้ามานะครับคือการให้เปิ้นวิเคราะห์ชุมชนนะครับข้อดีข้อด้อยนะครับและก็สิ่งที่เปิ้นคาดหวังเนาะสิ่งที่ฝันไว้ว่าอยากจะเห็นหมู่บ้านเป็นจะใดนะครับในการวิเคราะห์นี่ก็วิเคราะห์ถึง4มุมมองนะครับคือตัวของพื้นฐานคือคณะกรรมการเองนะครับซึ่งคณะกรรมการเนี่ยเปิ้นก็วิเคราะห์ของเปิ้นว่าในการถึงมีส่วนร่วมของคณะกรรมการเนี่ยยังน้อยอยู่นะครับแล้วก็บางคนนี่บาดเสียสละนะครับอันนี้เราก็มีการแก้ไขโดยการที่ว่ามีแต่งตั้งคณะกรรมการเนี่ยและกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างให้ชัดเจนนะครับและแถมอันนึงก็คือเรื่องตลาดนัดขยะเนี่ยมันมาแน่นอนแต่เราเองได้คือมันฟิกแน่นอนว่าจะต้องเป็น
ครับ ครับ
บันไดนะครับก็เลยกำหนดว่าวันที่5แต่ถ้าหากหมู่บ้านมีอะไรอย่างก็ขอเลื่อนออกไปนะครับ
ครับ
และก็เขาจะยิ่งใดกำหนดกลยุทธ์อะไรอย่างนะครับเขาก็ได้ใจว่า นวัตกรรมของหมู่บ้านประดับดาวดีก่อนะครับให้ช่วยกันคิดว่าการที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะครับเขาจะต้องมี กฎกติกาอย่างใดพ่องนะครับก็เลยกำหนดกันว่า ใช้การประดับดาวในการที่จะมีแต่ละบ้านเนี่ย แต่ละหลังคาเรือนนะครับคือ1ดาวหมายถึงว่าหลังคาเรือนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมสมัครเป็นสมาชิกของเราแล้วเนอะนะครับ2ดาวหมายถึงว่าเขามีการคัดแยกขยะในครัวเรือนนะครับขยะแห้งขยะเปียกรีไซเคิลนะครับและก็ขยะที่เป็นพิษนะครับ และก็3ดาวหมายถึงว่าหลังคาเรือนนะให้ความร่วมมือในการที่จะเผาขยะนะครับ และก็4ดาวหลังคาเรือนที่มีการจะทำปุ๋ยหมักในครัวเรือนไว้ใช้นะครับ แล้วก็5ดาวหมายถึงว่าดูแลสภาพของบ้านเรือนนะครับให้สะอาดนะครับสุขลักษณะนะครับแล้วก็มีหน้าบ้านหน้ามองนะครับปลูกดอกไม้อย่างต่างๆอันนี้จะให้5ดาวครับ
คุณหมอเปิ้ลกับจ้างกึดนะครับเนาะอันนี้ถือว่าเป็นโชคดีส่วนหนึ่งนะครับที่ได้ประหลวงดีนะได้คุณหมอดีแล้วก็พี่น้องชาวบ้านมีความสมัครสมานสามัคคีกันถือว่าเข้มแข็งจนเป็นทุกวันนี้ขึ้นมานะครับ ในช่วงนี้เราจะปามาพอวิธีการรับซื้อขยะของกาดนัดขยะบ้านแพร่ขวางกันก่อนนะครับเดี๋ยวสักกัมเราก็ติ๊กมาอู้มาจากกันต่อครับ
อันนี้เป็นเงินเป็นทองหมดครับถุงพลาสติกก็ขายได้
ครับ
เขาล้างให้มันสะอาดเก็บไว้
เนี่ยนะครับ
ได้นะขายนะอย่างหันเนี่ยเพื่อนบอกว่าถุงพลาสติกบ่มีมีมาที่นี่ซื้อได้
ครับ
ครับอันนี้เพื่อนก็คัดมาระดับหนึ่งแต่ว่าเพื่อนบอกหูคุณก็ว่าใส่อย่างใด เพื่อนอาจจะไม่แน่ใจเขาก็มาช่วยเพื่อนแหมครั้งหนึ่งแต่มันก็ง่ายดีกว่ามันจะมีอันอื่นปนนักกว่านี้
ครับครับ
ครับเนี่ยผมว่าติ๊กเนี่ยว่ามันขายมาได้นะแต่ที่นี่ซื้อจัดการให้พี่น้องได้หมดเลย
แล้วที่เปิ้ลมาเป็นกรรมการนั้นเปิ้ลได้อย่างครับพ่อหลวง
ก็อย่างน้อยเขาอู้กันแล้วไงว่าข้างต้นว่ามันจะมาได้อย่างเนอะแต่นอกจากว่ามาทำงานกับลงเวลาทำงานไม่ตัวถ้าเกิดโครงการนี้มีเงินเป็นแสนเป็นล้านขึ้นมาคนเหล่านี้เขาก็จะต้องมองเพื่อนในค่าตอบแทนเป็นคนแรก
ดูแลสวัสดิการ
ครับดูแลสวัสดิการ
ครับ
ครับ
ดีกว่าเปิ้ลเอาไปกล่องไว้แต่บ้าน
เอากองวัตบ้านครับ
ครับ
แล้วก็ช่วยหลายอย่าง เขา ตอนแรกนี่เขาใช้รถปิก6 ล้อใหญ่
ครับ
บดีเนอะถ้าผ่ายจะทำโครงการนี้คือใช้รถปิกอัพน้อยปอเพราะว่าถ้า6 ล้อเนี่ยมันต้องใช้คนขนลงมาต่ำ5 คน
ครับ
มันอยู่ในที่รถกันมันใหญ่มาครับเอ้ายื่นเอาเนอะอ่ะแต่ถ้าเกิดปิกอัพนี่คือ2 คนไปถึงปุ้นเขาขึ้นตอนนี้ก็แค่เป็นพยานกันว่าขายได้ที่อีเนอร์คนขับคนขายคน เพราะว่าไปถึงปุ้นพนักงานของเพื่อนก็จะเอาลงเอง
ครับ
ครับเขาก็นั่งพอเหมือนเนี้ย
อ๋อ
ครับ
มาเลยครับอันนี้เจ้าที่สาม
เจ้าที่สามเนี่ยหันกับขยะมันจะแตกต่างกันไปแต่ละบ้านแต่ละช่อง
ครับ
ต่างๆกันไป ถ้าเราไปขายตามร้านทั่วไปนี่เขาจะจ้างรวมมูลสีราคาถูกหมด แล้วหมู่บ้านเนี่ย ประหยัดไปประหยัดไปจนมีโครงการนะโครงการนึงที่เราทำงานร่วมกันนะ บ้านศพ เจ้าภาพบ่ฮื้อเลี้ยงเรา
ครับ
เริ่มขึ้นแหมละมันเป็นโครงการที่ว่าเราทำงานร่วมกันมันจะแตกโครงการใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆแต่เดี๋ยวจะเอาโครงการหมู่บ้านปลอดสารพิษเรื่องผักเข้ามาเพิ่มครับ
ครับครับ
ก้อยๆต่อยอดไปครับ
นะครับเนี่ย
จะเห็นได้ว่าคู่อย่างขายได้หมด
เนาะ
แต่ว่า คนแยก จะต้องเสียนหน่อย
ครับครับ
ครับ
อย่างจากที่เอาครัวเอาขยะลงตรงนอกข้างนอก แล้วเปิ้นกับซ้ายซ้ายซ้ายแล้วก็จ้างนะครับ
นับแล้วว่ามีกี่กิโลของไผ่เพราะเราก็ส่งให้แผนกคิดสตางค์ว่าจะรู้เรื่องกิโลมันมีขยะประเภทไหน
ครับ
เพราะว่าก่อนซื้อ1 วันก็จะไปสอบถามราคาร้านรับซื้อ
อ๋อ
ครับ
มันจะได้ราคาที่แบบว่าอัปเดตหน่อย
อัปเดตตลอดครับ
ติกใส11 บาท พลาสติกรวม7 บาท โอ้ยอย่าข้ามหูไม่ยายเลย พยาบาล 93 บาท
พยายปาน93 บาท
ถามแล้วอะไรต่อไปมาเลย พิสุทธรรม
ครับป้าทำมาเลยครับ
มันมีสองความคิด
ครับ
วันไหนผมซื้อของได้นักผมคิดว่าเอ๊ะมันยังมาล้นเมืองมลากา
อืม
กำไรก็ดีตามนั้น
ครับครับ
แต่วันไหนแท้น้อยหดหูใจต้องกำไร
อืม
แต่มันก็ดีใจถึงว่าขยะหมดไปแล้วนะ
ยาน้อยลง
ไปหมู่เฮาว่าเขาจะขายแล้ววันนี้เอาไปเจ้าหน่อยเดี๋ยวฝนจะตกไป ขนขึ้นรถหน้าฝนเดี๋ยวฝนจะตกไป เอาขนขึ้นรถเลยพอละเอาขนขึ้นรถเลย หน้าฝน ไปเดี๋ยวก็มาหารอบ
พี่น้องชาวบ้านมีความสมัครสมานสามัคคีกันถือว่าเข้มแข็งจนเป็นกู้วันนี้ขึ้นมานะครับท่านนายอำเภอมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการดำเนินโครงการที่พ่อหลวงได้เล่าที่คุณหมอได้เล่านี่อย่างไรบ้างครับ
ก็เป็นความสำเร็จของแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลที่รับ แนวทางไปปฏิบัติร่วมกันของอำเภอหางดงเพื่อจะถวายพระเจ้าอยู่หัวนั่นนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่ง มันก็แตกต่างกันไปตามหมู่บ้านตามตำบลบางตำบลก็ทำได้ดีมากบางหมู่บ้านก็ทำได้ดีมากซึ่ง เราจะพยายามผลักดันให้ได้ทุกหมู่บ้าน ก็จะพยายามเผยแพร่ไปทุกแห่งนะครับได้รับความร่วมมืออย่างดีจากทั้งเทศบาลทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับวันนี้ท่านนายกอนุชาก็มาก็ให้การช่วยเหลือดูแลทั้งวิชาการทั้งงบประมาณต่างๆมหาวิทยาลัยนอเชียงใหม่อันนี้ก็
ครับ
มาเป็นตัวตั้งตัวตีที่สำคัญคือฝากพี่น้องประชาชนและผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ตอบสนองในสิ่งนี้อย่างดีซึ่งสุดท้ายก็คิดว่า คนหางดงก็น่าจะเป็นคนที่ฮักโลกที่สุด
ครับ
และมีอายุยืนยาวนักที่สุด
คิดว่าก่อนนี้ก็คงจะเป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับที่น่าสนใจที่หลายๆพื้นที่จะมาดูงานมาศึกษาพอก้อยก็ได้นะครับท่านนายอำเภออู้ถึงในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในช่วงนี้เนี่ยอยากจะไปฟังคำอู้คำจากของทางด้านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำแป้นะครับก็คือคุณอนุชารีบเร่งนะครับเพิ่นจะรีบเร่งที่จะพัฒนาให้กู้หมู่บ้านเลยนะครับเป็นคล้ายๆกับบ้านน้ำบ้านแพร่ขวางของเราในลักษณะนี้นะครับเพื่อว่าในท้องถิ่นของเปิ้ลนี่จะได้มี สิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับเป็นบ้านที่น่าอยู่เนาะลองไปฟังคำอู้คำจากของเปิ้ลละครับว่าเปิ้ลจะมีแนวทางในการส่งเสริมโครงการในลักษณะอย่างนี้อย่างใดพ่องเชิญครับ
ในเรื่องของหมู่บ้านต้นแบบนี่นะครับ คือเอาบ้านแพรกขวางนี่แหละเป็นหมู่บ้านที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการลดหมอกควันต่างๆการขยายผลนะครับ วันนี้เนี่ย ตำบลน้ำแพร่เรามีอยู่ 11 หมู่บ้าน ได้เอาผลของจากหมู่ที่ 3เนี่ยขยายไปยังทุกๆหมู่บ้านครับ ว่าในส่วนของชุมชนเองเนี่ยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ ในส่วนของการขยายผลเนี่ยวันนี้นะครับ ถือว่าบ้านหลักแต่แรกคือหมู่ที่ 3นะครับ ตอนนี้การขยายผลไปยังชุมชนต่างๆเนี่ยผมถือว่าชุมชนในตำบลน้ำแพร่เราให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เช่น การคัดแยกขยะ ทำอย่างหนึ่งนะครับ ผมถือว่าน้ำแพร่เนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งครับ ทุนทางสังคมคือชุมชนเนี่ยมีความรัก บ้านเกิดถิ่นเกิดนะครับเขาคุยกันแป๊บหนึ่งเนี่ยชุมชนก็ให้ความร่วมมือได้เป็นอย่างดีนะครับ
ได้ฟังคำอู้คำจาของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำแป้ไปแล้วนะครับเราก็มั่นใจเลยว่าตำบลของเราและก็อำเภอของเราอำเภอหางดงที่นี่คงจะเป็นท้องถิ่นเป็นชุมชนที่น่าอยู่นะครับทีนี้ปิ๊กมาดูในส่วนของรางวัลครับที่บ้านแพรขวางเนี่ยเปิ้นได้ทำกิจกรรมไปหลายๆส่วนก็ประสบความสำเร็จนะครับจนได้รับรางวัลมากับหลายรางวัลด้วยกันให้คือทางป้อหลวงนะครับป้อหลวงรินได้อธิบายแล้วว่าแต่ก่อนที่เขาได้ดำเนินโครงการมาเขาได้รับรางวัลอย่างมาพ่องเนี่ย
ครับอันนี้รางวัลสำหรับปี 52 นะครับ
ครับ
ปี 52 นะครับ 4 รางวัลด้วยกันรางวัลที่ 1 ก็คือรางวัลป่าดินน้ำอากาศสดใสถวายไทยองค์ราชาราชินีของอำเภอหางดงนะครับเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมปีที่ผ่านมานะครับ
ท่านนายอำเภอได้ให้ไว้เนาะ
ครับ แล้วก็หมู่บ้านคัดแยกขยะดีเด่นของอำเภอหางดงรางวัลที่ 2 นะครับปี
ครับ
52 และก็รางวัลหมู่บ้านประดับดาวของจังหวัดเชียงใหม่ นะครับรางวัลที่ 1 แล้วก็รางวัลชมเชยหมู่บ้านปลอดลูกน้ำยุงลายจังหวัดเชียงใหม่เมื่อปี
ครับ
52 ปีนี้เข้าชิง 2 รางวัล
ครับ
หมู่บ้านสุขภาพดีทั่วหน้า ของจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
แล้วก็หมู่บ้านประชาธิปไตยดีเด่นของจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ทางคุณหมอแล้วครับมีอย่างจะเสริมเพิ่มเติมแหมก่อครับ
ครับในส่วนของหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านประดับดาวเนี่ยตอนที่แล้วก็ทางอนามัยก็เห็นว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับพอดีเพิ่งมีประกวดนวัตกรรมเนี่ยก็เลยได้นำเข้าไปนำเสนอที่ จังหวัดประจัดนะครับก็เลยได้รับรางวัลนะครับชนะเลิศมานะครับระดับจังหวัดครับ
ครับ
ในสาขาการควบคุมป้องกันโรคนะครับ
มาจัดดีเลยนะครับเนาะบ้านเฮานี้พร้อมนะครับสิ่งแวดล้อมดีนะครับอากาศอย่างก็ดีหมดเนาะบ้านเมืองก็สะอาดสดหมดจด นะครับบ่มีขยะบ่มีขี้โคขี้เหงื่อเพราะว่าเขาขี้โคขี้เหงื่อเนี่ยไปทำปุ๋ยอินทรีย์พ่องละนะครับแล้วก็ไปขายพ่องนะครับอันที่เป็นขยะแต้ที่เราตะกว้างเนี่ยมันก็มีน้อยเดียวนะครับก็เลยทำให้ สุขภาพร่างกายของเราก็ดีไปโตยนะครับอันถ้าเกิดว่าตั้งนอกเนาะหมู่บ้านกาชุมชนกาอื่นๆเนี่ยที่เปิ้นเคยมาศึกษาดูงานมาพอกอยการดำเนินงานของเราเนี่ยอันเปิ้นจะติดต่อได้อย่างไรพ่องครับพ่อหลวงครับ
ครับตรงตัวตังหมู่3ตำบลน้ำแพร่ก็เบอร์โทรก็ 0813666905แล้วก็อีเมลก็
ครับ
pairin001@hotmail.com ครับ
ครับ
สามารถมาดูงานได้เลยนะครับหน่วยงานอย่างต่างๆครับ
ครับจัดดีเลยนะครับอันนี้ก็เป็นโครงการอนุรักษ์รักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาตินะครับหวังว่าที่นี่ก็จะเป็นต้นแบบให้กับที่ต่างๆได้มาศึกษาดูงานพอกรและเอาไปเป็นแบบอย่างได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณกู้ท่านเลยนะครับขอบคุณกู้ท่านโดยที่ได้มาอู้มาจ๋ามาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวสักกำหนึ่งที่นี่เนี่ยมันจะมีมอบเครื่องบด กิ่งไม้เศษใบไม้นะครับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ทางอาจารย์ก็จะมามอบพื้นที่นี่เลยนะครับเดี๋ยวคงจะต้องไปรับมอบกันทางหน้าปูนเนี่ยนะครับสำหรับช่วงนี้ขอบคุณชัดนักนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทางบ้านแพะขวางหมู่3นะอันนี้ก็เป็นหมู่บ้านอีกหมู่หนึ่งนะฮะที่ทางโครงการวิจัยของเราเนี่ยได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ร่วมกับทางท่านใน หมู่บ้านในกรรมการที่ดูแลการจัดการขยะในครัวเรือนแล้วเนี่ยเราเห็นว่า ทางบ้านแพะขวางเนี่ยเป็นชุมชนเข้มแข็งแห่งหนึ่งนะครับที่เราอยากจะให้ทางสื่อมวลชนทั้งหลายเนี่ยช่วยกันเป็นประชาสัมพันธ์ให้มากๆว่าถ้าในบ้านไหนก็ตามเนี่ยถ้าเรามี ความร่วมมือร่วมใจกันมีการจัดระบบระเบียบในการจัดการกับอย่างน้อยเศษของเหลือใช้ในครัวเรือนได้ดีนะปัญหาการเผาในชุมชนหรือว่าปัญหาหมอกควันในบ้านเมืองเนี่ย เริ่มจากครัวเรือนมันก็จะทำให้ปัญหาผลกระทบ ที่มันเกิดกับไปพื้นที่อื่นเนี่ยก็จะน้อยลงตามลำดับเพราะฉะนั้นใน ลักษณะของการทำโครงการอย่างนี้อยากจะให้มีการขยายผลไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะว่าเป็นโครงการที่ทำได้ง่ายที่สุดจากครัวเรือนและไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรลงทุนมากมายเลยนะฮะก็อยากจะช่วยประชาสัมพันธ์ว่า ถ้าพื้นที่ไหนเนี่ยจะลองมาดูพื้นที่นี้เป็นตัวอย่าง ทางบ้านแพะขวางเนี่ยก็ยินดีที่จะเป็นเครือข่ายร่วมกับทางหลายๆเครือข่าย ที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะในเรื่องการเผาหรือการจัดการของเหลือใช้ให้กลับมามีประโยชน์นะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับและขอความร่วมมือร่วมในโครงการ
กับขอขอบคุณมหาลัยเชียงใหม่นะที่มาเพิ่มเติม สิ่งที่ผมขาดเหลือในหมู่บ้านในชุมชน ผม คณะกรรมการหมู่บ้าน สมาชิกอบตผู้นำชุมชนทุกคนยินดีให้ความรู้ ถึงจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆอาจจะเป็นโมเดลที่ดีที่สุด ในอนาคตสำหรับต้นแบบที่จะนำไปขยายในชุมชนอื่น ถ้าจะมาดูงานที่หมู่บ้านผมผมยินดีทุกเวลาครับ
ขอบคุณมากครับ
ท่านผู้ชมครับปัญหาขยะก็ถือเป็นปัญหาใหญ่ของบ้านเมืองของเรานะครับถ้าเกิดว่าเราขว้างขยะบ่เป็นตี้บ่เป็นตั้งบ้านเมืองของเราก็จะมางามหรือว่าถ้าใช้ขยะเปลืองนะครับต่อไปขยะก็จะนักแล้วก็ล้นโลกทั้งๆที่บางสิ่งบางอย่างนั้นสามารถเอามาปิ๊กมาใช้ได้หรือว่าแปรรูปใช้ใหม่ได้หวังว่าที่บ้านแพร่ขวางของเราแห่งนี้จะเป็นตัวอย่างของหลายๆชุมชนในหลายท้องถิ่นนะครับที่ในเรื่องของการบริหารจัดการกำจัดขยะอย่างถูกต้องและก็เกิดรายได้ขึ้นมาวันนี้รายการเวทีท้องถิ่นของเราเวลาหมดเสี่ยงเพียงเต้าอี้นะครับผมสุรชัยเงินคำคงพร้อมทั้งทีมงานของเรากู้คู่กู้คนลากันไปก่อนยินดีจัดนักสวัสดีครับ